วุฒิอาสาธนาคารสมอง พบปะพูดคุยรูปแบบ Morning Talk ปรับเพิ่มประธานคณะกรรมาธิการ 8 ด้าน ให้เป็นฐานในการสร้างยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดลพบุรี เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพงษ์ ปนาทกุล ประธานวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานการพบปะพูดคุยรูปแบบ Morning Talk และประชุมเตรียมการประชุมสภาวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรีครั้งที่ 1/2569 ในวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ ที่ห้องประชุมอาคารพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีคณะกรรมการบริหารวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมประชุมในการพบปะพูดคุยรูปแบบของ Morning Talk ภายใต้สโลแกน ทานอาหารเช้า ดื่มน้ำชา กาแฟ พูดคุยเฮฮา สาระชีวิต วิชาการพิชิตความชรา รับทราบข่าวสาร คิดงาน ประสานความร่วมมือ เดินไปด้วยกันครับ โดยในที่ประชุมได้มีการปรับโครงสร้างสภาวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี โดยมีประธานคณะกรรมาธิการ 8 ด้าน ที่ครอบคลุมในหลากหลายมิติ ด้วยการขับเคลื่อนการพัฒนาในชุมชน ตามยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรีจะมีการดำเนินโครงการและกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมใน 8 ด้าน ประกอบด้วย ด้านการส่งเสริมอาชีพ รายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์ ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ด้านการพัฒนาเพื่อความมั่นคง ด้านศาสตร์พระราชา และด้านสื่อสารองค์กรครับ หลังจากนั้นเป็นการประชุมเพื่อเตรียมการสำหรับการประชุมสภาวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ 1/2569 ในวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ครับ
นะความคิดในวันนั้นก็คือเราปลูกป่ากัน